ห้าโมงนะครับวันนี้วันที่หนึ่ง เดือนสี่เดือนเมษาครับสองห้า หกแปดที่เรานะครับ ประมาณนะครับ เป็นงานนะเนี่ย ให้เขาให้เขาไถให้นะครับถึงขอบบ่อนู้นเลย ก็ จะปลูกข้าวโพดกินนะครับ ข้าวโพดหวาน นี่รถคันใหญ่ยังไถยากเลยครับ ดินมันแข็งมากครับ คนไทยเขาบอก นะครับที่เราที่เป็นเขตเสาปักอยู่เนี่ย ถึงบ่อบ่อนู้นเลยนะครับ ติดถนนนี่นะครับที่ผม มีอยู่สองไร่นะครับ นี่เขาไถให้ตั้งแต่เช้านะครับมีห้าโมงเย็นแล้วยังไม่เลิกเลย เขารับเหมานะครับ ไร่หนึ่งก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะแต่ผมนี่ประมาณงานกว่าเนี่ย เพราะนอกนั้นของน้องสาวหมดเลยสิบไร่ บริเวณข้างข้างนอกที่เขาไถอยู่เนี่ยสิบไร่นะยังไถได้ไม่หมดนะ ไถได้แค่ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไถต่อนะครับเขาบอก ทำทำไม่ทันนะครับมาตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย ของเราได้แถมไปด้วย ก็ประมาณสิบไร่หนึ่งงานเนี่ยที่นี้ประมาณหนึ่งงานมั้ง อาจจะมากกว่าเราก็คำนวณไม่ถูกนะครับอ่ะเขาไถให้เราละ ไถครั้งแรกนะครับเสียแค่สองร้อยห้าสิบครั้งที่สองเสียประมาณสี่ร้อยครับ สี่ร้อยหกร้อยห้าสิบ หรือห้าร้อยจำไม่ได้ครับทั้งหมดรวมแล้วว่า ถ้าเป็นไร่นะไร่ประมาณเจ็ดร้อย ห้าสิบเป็นไงเนี่ยดูดิ ฝืนอย่างนี้เลยครับที่มันแข็งนะ เขาบอกแข็งมากแต่รถเขาใหญ่ยัง ยังอย่างนี้เลยนะครับเขาบอก อ่ะไถยากครับ พอเราค้างไว้ปีหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ทำ ไม่ให้ใครทำนะครับเราก็จะมาทำเองนะปลูกข้าวโพดกินได้นะครับ ลองดูกันต่อไปนะครับโมงเย็นแล้วเราก็จะเข้าบ้านแล้ว นั่งกินข้าวนะครับ สวนหลังเขาแต่นี่ทำสวนนะครับ เนี่ยเราจะทำทำได้คือต้องต้องทำเนี่ยอยากทำนะครับ ไม่รู้จะเหนื่อยหรือเปล่านะฮะปลูกข้าวโพดกินเนี่ย แต่ก็ปลูกเยอะนะ ก็เป็นงานอยู่นะ ดูมะม่วงของเรานะครับ ห้าโมงเย็นแล้วเนี่ย ใหญ่ได้กว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับนี่ก็ใหญ่นะ แก้วขมิ้นนะออกปีแรกเลย ออกครั้งแรกนะครับแต่ปีนี้ปีที่สองแล้วแหละ หรือปีที่สามก็ไม่รู้ คงจะสองปีนะครับ อันนี้เราก็ ออกช่อมาตัดทิ้งหมดก่อนเดี๋ยวปีหน้าได้กินแน่เพราะต้นเล็กอยู่นะครับ อย่าไปกลัวนะครับว่ามันจะตาย ถ้ายิ่งต้นใหญ่นะลูกยิ่งดกนะให้มันเตี้ยๆไว้นะครับการทำสวนเลียนแบบเข้ามานะดู Google เอา โอเคครับ ขอจบช็อตดีก่อนครับวันนี้ ช่วงเย็นนะครับช่วงเช้าถ่ายทอดทีนึงแล้ว